สวัสดีครับ Smoke Weed Every Day ตอนนี้อยู่ในเกม Garry's Mod นะครับ เป็นโหมด Deathrun นะฮะซึ่ง
Double D, double die, double D, double die.
มันจะมีอยู่สองฝั่งเล่นไลพัน นะฮะไลพัน ดอท เน็ต พวกผมเนี่ยก็ต้องวิ่งนะฮะแล้วไอ้
I'm gonna let everybody win.
ไอ้เนี่ย ไอ้ไอ้ตัว
I'm pushing the last traps right now.
แดงๆอ่ะ หัวแดงอ่ะ
Evil Shadow, I'm gonna report you on the forums.
มันต้องกดกับดักนะครับผม
Don't do that.
แค่นั้นแหละ
That make me the very sad.
แล้วฝรั่งเขาก็จะบ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วทีนี้มันก็ต้องมีกับดักแล้วก็ต้องโดดครับ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ครับ
Double D, double die, double D, double die.
พอวิ่งมาตรงนี้ ปุ๊บก็โดดมา ครับ พอถึงตรงนี้ฮะต้องเช็คนะฮะ ถ้ามันมีเสียงตรงไหนนะฮะ ก็ไปอันนั้นนะครับ อันขวานะครับ ประมาณนั้นครับ แวบ
Someone go through it. It's so beautiful. Go through it.
แวบเสร็จนะฮะ แล้วก็ แวบ
You, Dead Moose.
แล้วมัน ก็จะกดนะฮะ
Guys, is it left, right, or middle? Left, right, or middle?
นั่น ประมาณนั้นประมาณนั้น
Is it left, right, or middle?
แล้วฝรั่งเขาก็จะบ่นนะฮะ นี่ผมมีหางหญ้าด้วย แล้วผมก็จะไปนะครับ พอ
I'll risk it for a biscuit.
พอไปปุ๊บผมก็ตกนะครับ เพราะ ว่า
Don't put
Yeah.
ผม ผมสะเพร่า
bunny hop.
นิดนึงนะฮะ
Put something where I can beat all of you in.
แล้วไอ้นี่มันต้องเลือกนะฮะ เอ่อ
You would have to have skill to do that.
เรื่องมันตรงนี้มันก็จะเลือกวิธีฆ่าไอ้ฝั่งเดทนะฮะ โอ้แหลกแหลก <laughs> ตามนั้น เดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกที
Double die, double D, double die.
อ่าคราวนี้เป็นเดทนะครับ
How bad I mess up people.
ลองนี่ กดแม่ง
God, no, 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 get me out.
กดแม่ง
I'll give you a thousand L P S. Get me out.
Okay, I got you out, but because you died, so you're technically out, so where's my thousand L P?
เฮ้ย ฮะ
I'm looking at the man in the
ไอ้ไอ้รถรถ รถรถ
Pro.
แวบเออเดี๋ยว <laughs> โอ้ shit อ่า
No, my button.
เวลาเล่นเป็นเดทนะฮะ ไม่ควรไปแย่งกับดักอีกคนนึงฮะ มันไม่ดีครับ มันเสียมารยาทนะครับ นะ เสียงผม I'm not doing well me. แล้วกด เอฟ หนึ่ง อะไรประมาณนี้ฮะ มันจะมีหน้าจอ
When the summer update's coming?
มันมีหน้าจอนี้ขึ้นมาฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
The summer.
ซื้อของได้ครับ เออ ซื้อของอะไรประมาณนี้
Just gone. Your boyfriend just got on.
มันเหลืออีกสามคนนะครับ
Your boyfriend just got on. I don't know. Do you get?
I'm in the
Please no.
Beautiful. Are you beautiful?
กดทีพ่นสเปรย์ครับ
It sounds. Uh,
ประมาณนั้น
is, is that tiring?
โอ้ยลืมกด
Save me.
Your boyfriend?
I do.
เราเลือกอัน ซ้ายนะฮะ
Okay, I'll invite him.
อันไกลสุดอะ
I'll invite him. Tell him turtles are my
No. Oh my god.
No, you can't leave. Can't, can't leave. Screw if you leave. I'll poke you. Oh.
ไปดิเฮ้ย
I'm, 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 I'm telling you.
โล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  เลือกมา ผมชอบโอลิมเปียนครับ แล้วก็โดดขึ้นไปเลยครับ แล้วโดด แล้วก็ต้อง แล้วก็ต้อง โอเคครับ ไอ้คนนี้มันจะอยู่เนี่ยครับ มันก็จะโดนลงไปนะครับ มันก็ตายครับ
Hey, hey.
โคตรแหลก
I, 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 I said,
เอี้ย